หลังแมทภีรนีย์ให้สัมภาษณ์ เพจดังค่ะ เพจอีเจี๊ยบนะคะ มีข้อความฝากถึงแมทภีรนีย์ ดังนี้ค่ะ อยากบอกน้องแมทว่า อย่าเข้าใจผิด เห็นพูดอยู่หลายครั้งว่า พูดตรงเกินไป พูดผิดจังหวะ พูดผิดเวลา ไม่ใช่นะคะ ที่คนเขาเกลียด เพราะท่าทีกริยา สำเนียงการพูด และโพสต์ที่ดูท้าทายมากกว่า ค่ะ นี่ก็คือความเคลื่อนไหวนะคะของเพจดังค่ะ ก็เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยนะคะ สามารถลงมาคอมเมนต์ได้ข้างล่างใต้คลิปนี้เลยค่ะ และนี่คือความเคลื่อนไหวล่าสุดนะคะ ที่แอดเอามาฝากค่ะ ยังไงก่อนจบคลิปนะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า